ทองคำยัดไส้นะคำว่าทองคำยัดไส้เนี่ยนะครับอันนี้คือภาษาชาวบ้านทองคำยัดไส้ถ้าพูดกันแบบภาษาทางการคือทองคำปลอมก็ไม่ใช่ทองคำจริงทั้งแท่งนั่นแหละครับหรือบางทีอาจจะไม่ใช่หรืออาจจะเป็นจริงนิดหนึ่งในแท่งแต่มีส่วนผสมของอื่นๆในแท่งนั้นด้วยก็เรียกว่าทองคำยัดไส้หรือว่าทองคำปลอมนะครับเรื่องนี้นะครับได้รับการเปิดเผยจากผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติอันนี้เป็นองค์การมหาชนนะครับมีสถานะเป็นองค์การมหาชนเอาเราเรียกสั้นว่า GIT แล้วกันนะครับโดยผอ. GIT คือคุณดวงกมลเจียมบุตรนะผอ.ก็บอกงี้ครับว่าในตลาดทองคำในบ้านเราคือประเทศไทยเนี่ยพักหลังๆเนี่ยได้รับการร้องเรียนและเจอกรณีเนี่ยนะครับที่เรียกว่าทองคำยัดไส้หรือทองคำปลอมเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ปกติแล้วการยัดไส้ทองคำหรือทำทองคำปลอมเนี่ยนะครับก็จะต้องเป็นประเภทโลหะชนิดอื่น จะไปเอาอย่างอื่นมายัดไม่ได้แล้วครับนะนั้นในเมื่อทองคำเป็นโลหะประเภทอื่นเพราะฉะนั้นก็ต้องหาลักษณะของโลหะประเภทอื่นที่มีลักษณะสีใกล้เคียง หรืออาจจะดูด้วยตาแทบแยกไม่ออกนั่นก็คือทองแดงนะครับลักษณะของทองคำปลอมหรือทองคำยัดไส้นั้นจะมีการเอาทองแดงหรือตะกั่วเข้ามาปนกับเนื้อทองคำจริงๆที่เกิดขึ้นเพื่อในที่สุดทำไมฮะหลอกขายว่าเป็นทองคำบริสุทธิ์ ทองคำบริสุทธิ์ 96.5 อะไรต่างๆอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับถามว่าทำไมจึงเกิดกระแส และกลายเป็นเรื่องของมิจฉาชีพและกลายเป็นเรื่องของหลอกลวงขึ้นมาในช่วงระยะเวลาในช่วงต้นปีที่ผ่านมาท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าทองคำให้ผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีจนถึงคืนที่ผ่านมาตอนนี้มากกว่า 15% ไปแล้วจำได้ไหมครับว่าไม่ว่าจะเป็นทั้ง Goldman Sachs ก็ดีไม่ว่าจะเป็นรายงานของสถาบันที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายสินค้าโภคภัณฑ์ล่วงหน้าเขามองว่าตลอดทั้งปีนี้เนี่ยผลตอบแทนของทองคำอาจจะขึ้นไปถึง2หลักและมากกว่า 20% เฉพาะแค่ต้นปีจนถึงคืนที่ผ่านมาผมว่าตอนนี้ก็ต้องมีไม่ต่ำกว่า 17% ขึ้นไปแล้วและก็ยังมีการประเมินด้วยซ้ำไปว่าจะมีช่วงของการที่ราคาทองคำขยับเพิ่มขึ้นอีก 7% เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับ นั่นคือดอลลาร์สหรัฐหมายถึงผลตอบแทนในรูปของดอลลาร์สหรัฐ ทีนี้ถ้ามาอยู่ในรูปเงินบาทท่านผู้ชมต้องหักการแข็งค่าของเงินบาทด้วยนะฮะอย่างเช่นเมื่อ3เดือนที่แล้วเนี่ยเงินบาทแข็งค่า 6% นาทีนี้ถ้าหักกันจริงๆยังไงก็ยังเกิน 10% ขึ้นอยู่ดีครับ อาจจะประมาณ 11% ซะด้วยซ้ำไปจากแต่ต้นปีจนถึงคืนที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเมื่อผลตอบแทนมันดีและแรงอย่างนี้ สภาวะเศรษฐกิจและก็การชะลอตัวที่ตกต่ำจากเรื่องโควิด เงินทองตอนนี้ก็หมุนกันยากลำบากแสนเข็ญเหลือเกิน ก็เลยเกิดพวกบรรดามิจฉาชีพเนี่ยนะครับ ใช้โอกาสจังหวะนี้ทำทองคำยัดไส้หรือทองคำแท่งปลอม โดยมีการนำเอาทั้งทองแดงและตะกั่วนั้นเข้าไปเป็นส่วนผสม แล้วก็หลอกขายว่านี่คือทองคำบริสุทธิ์ สาเหตุก็มาจากราคาทองคำที่ยั่วยวนใจครับ และถ้าวันนี้ผ่านไปแล้ว 1,800 ได้ และถ้ายืนได้อีกประมาณสัก 2-3 วันโดยที่มีปัจจัยของโควิดนั้นติดเชื้อพุ่งขึ้นต่อเนื่อง มันจะไม่ยากเลยครับที่จะได้เห็นราคาทองคำเกิน 1,820 ดอลลาร์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์นี้หรือเป็นกลางสัปดาห์หน้า มันเมื่อทองคำมันมีผลตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้บรรดาผู้คนที่หลอกขายโกงต่างๆเนี่ยก็เลยเอาทองคำแท่ง ที่เป็นลักษณะปลอมหรือยัดไส้เข้ามาขายนะครับถามว่ามันไประบาดที่ไหนเอาละร้านทองคำที่มีหน้าร้านทั่วไปผมว่าถ้าเขาจะทำนี้ก็สุ่มเสี่ยงเหลือเกินแล้วครับเพราะฉะนั้นในขณะเดียวกันเจ้าของร้านเองก็กลัวด้วยต่างหากว่าลูกค้ากรณีเอาทองคำแท่งที่ไปขายคืนเนี่ยเป็นทองยัดไส้หรือทองคำปลอมหรือเปล่า ช่องทางที่เห็นกันมากที่สุดขณะนี้ที่เจอกรณีของทองคำยัดไส้ในประเทศไทยมากที่สุดคือออนไลน์ครับในข้อมูลนี้บอกชัดเจนเลยครับว่าพบในร้านค้าออนไลน์หรือพวกมิจฉาชีพนะฮะซึ่งจังหวะในการทำทองคำหรือปัจจุบันที่ลักษณะของลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับเขาจะใช้เหตุผลอยู่2อย่างคือมิจฉาชีพเขามองออกครับว่า1คนที่ซื้อทองคำเพื่อการลงทุนกับคนที่ซื้อทองคำเพื่อการสวมใส่เพื่อความสวยงามมี2กลุ่ม คนที่ซื้อทองคำเพื่อการลงทุนมีทั้งกลุ่มคนที่เป็นแบบสูงอายุและกลุ่มคนที่เป็นคนรุ่นใหม่ซึ่งมักเทรดทองออนไลน์ ในขณะที่ทองคำที่ซื้อเพื่อการสวมใส่เพื่อความสวยงามอันนี้จะเป็นกลุ่มคนของสุภาพสตรีสูงอายุ นะฮะดังนั้นด้วยความเข้าใจและการไม่ทันเกมของคนทั้งสองกลุ่มนี้จะแตกต่างกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เขามองพฤติกรรมออกเลยเขาบอกว่าตอนนี้ประชาชนมีความต้องการซื้อทองคำเพิ่มขึ้นนะฮะทั้งการซื้อเพื่อเก็บสะสมเป็นทรัพย์สินหรือเพื่อแสดงฐานะโทษนะฮะอู้ฟู่เนี่ยนะฮะการเก็บซื้อไว้เป็นมรดกตกทอดให้กับลูกหลานในอนาคตหรือซื้อเพื่อเก็งกำไร ต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นในระยะนี้ครับถามว่าณขณะนี้ทองคำเนี่ยให้ผลตอบแทนแต่ต้นปีมาถึงขณะนี้ตีสักกลมๆเนี่ยนะฮะ 12-15% แล้วในรูปดอลลาร์หักเงินบาทการแข่งขันเงินบาทก็ตีซะว่าประมาณ 10-11% ท่านผู้ชมครับลงทุนอะไรที่5เดือนให้ผลตอบแทน10กว่าเปอร์เซ็นต์เลยครับ นาทีนี้มองไม่เห็นอะไรเลยนะ ต่อให้ตลาดหุ้นไทยที่บอกแพงๆนี่นะครับก็ยังไม่สามารถที่จะให้ผลตอบแทนได้อย่างสม่ำเสมอและเป็นการลงทุนที่มีความผันผวนและสูงมากจริงๆขณะที่ทองคำเนี่ยต่อให้ราคาจะตกยังไงมันก็ยังเป็นทองที่จับต้องได้อยู่ดี ในขณะที่หุ้นเนี่ยนะครับถ้าตกแล้วก็กว่าจะฟื้นคืนเข้ามาลำบากมันก็คือเป็นกระดาษหุ้นนั่นเองถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผอ.ของ GIT ก็เลยแนะนำประชาชนนะครับว่าก่อนจะซื้อทองคำเนี่ยให้ดูให้ดีให้เรียบร้อยเช็ครายละเอียดนะครับมาตรฐานตราสัญลักษณ์ของร้านค้าเป็นยังไง อันนี้สำคัญนะครับตอนนี้ซื้อทองคุณต้องระวังเรื่องพวกนี้ด้วยนะฮะรวมถึงการตรวจสอบเชิงลึกไปด้วยว่าทองที่คุณซื้อมาเนี่ยมีลักษณะของการปนเปื้อนหรือการสอดไส้ของโลหะชนิดอื่นเช่นตะกั่วแล้วก็ทองแดงเนี่ยเข้าไปในปริมาณที่เกิน สิ่งที่จะเรียกว่าทองคำจริงหรือทองคำบริสุทธิ์ได้หรือไม่นะครับนั้นจากนี้ไปถ้าสมมติว่าราคาทองคำยังไปต่ออย่างนี้นะฮะแนวโน้มจะเกิดทองคำสอดไส้ระบาดและกระจายในตลาดทองคำในไทยยังมีอยู่สูงครับอันนี้ก็ฝากเตือนล่วงหน้านะครับว่าคนไทยนี่ชอบทองมากเลยใช่ไหมนะครับ